เดี๋ยวกูไม่ร้องแล้วกูกูทำเองกูก็ต้องวิ่งไปร้านโน้นร้านนี้ใช่ไหม
อ่ะ สว <laughs> ครับ
หลายที่
อ่ะสวัสดีนะครับผมก็วันนี้นะครับมีลูกค้านะครับอ่ะพี่อยู่จะอยู่ที่ไหนเนี่ย
มาอย่าง กำแพงมั้งเนี่ย
กำแพงแต่ป้ายนครสวรรค์เนี่ย <laughs> เอา
ลงเบียร์ลงเบียร์
ก็ ตรงไหนนะโรงเบียร์เอ้โรงเบียร์ก็เคยมีมานะเนี่ยคุณคุณเดี๋ยวโรงเบียร์เนี่ย ใกล้ๆโรงเบียร์นะอันเนี้ย ก็ตัวนี้เป็น อี ที นะครับ อี ที สิบเอ็ดแรงนะครับก็พี่เขาจะมาทำเป็นสิบสองไดเรกเนาะแล้วก็ทำสีด้วยเอาสีอะไรพี่
มีมีสีเขียวไหม
มี
เอาสีเขียว
<laughs> เอาสีเขียวเลย
เออของสีเขียวเลยเขียวเหนียวซับ
เอา อ่าโอเคนะครับเดี๋ยวติดฟังเสียงก่อนแป๊บนึงนะครับ เสียงอะไรปวดปัดปวดปัดเอา เอาเล็งๆกันได้ฟังเสียงเครื่องหน่อย เงียบดี อ่าถือว่าโอเค ลมแรงไหม โอ้แรง อืม
ปืนเขียว
อันนี้ยังเดิมๆหมดเลยใช่ไหมพี่ยังไม่มีสปริงอะไรเลย
ยัง
อ่ะโอเคนะครับก็พี่บอกว่าเปลี่ยนลูกปืน balance มาแล้วใช่ไหมอ่าเสียงยังเงียบดีนะครับใช้ได้นะครับ ก็เดี๋ยวรื้อเลยนะครับเดี๋ยวจะได้ขัด เฮ้ยน้ำยาลอกสีมาแล้วอ่ะลองนี่
เออลองดิ
อ่า no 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 ไม่ได้แกะห่อเลย เห็นเขาโฆษณาจังนะครับในใน
ของใหม่อะลองดูได้
ในในในเพจนี่
เออไม่ดีนะจ๊ะ
เขาบอกว่าทาปุ๊บลอกปั๊บ มันต้องลองสีเทว่ะสีรถยนต์ใครลองสีรถพีแล้ว <laughs> ลองดู ดูนี่มันหลอกจริงเปล่า เออ
อ๋อไปเจอข้าวแล้วมาไม่ออกไปแล้ว
เออ แต่ดีเครื่องพี่ยังเอี่ยมดีนะเนี่ยบางคันนี่โอ้โห มีสภาพเลยพี่
สามสิบปีแล้ว
ไม่อยากขัดเลยมันดำแบบมันมันมันเป็นเศษเลยว่าน้ำมันแห้งๆอ่ะจะไปเกาะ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 โอ้โห โดราโดราไฟก็เอาไม่ออก อ่ะโอเคนะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตรื้อ
จะมีมันก็จะมีอยู่มันเบามันก็ได้เบาแล้วมันก็จะพอมันนั่นแล้วมันจะผ่อนดับเอง
อ๋อ
แต่พวกลูกปงลูกปั๊มเนี่ยมันยังไม่รู้
ไอ้นี่ปั๊มต้องเปลี่ยนอยู่แล้วพี่ เหนียวเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยรีคอนมาเป็น
น่าจะเป็นพวกตะปงตะปิงที่อย่างช่างว่านะ
มันคอน ไอ้ไอ้พวกนี้แปลกนะอีทีนะครับถ้าใครเจออาการแบบพี่ที่พี่เขาพูดนะครับ เนี่ยขาก็นามันคอนเนี่ยครับไอ้ตัวตัวเร่งเนี่ยครับ แกนมันคอนปุ๊บเป็นเออผมก็งง
ติดเครื่องไว้เด้งน้ำอยู่ดีๆอ้าวน้ำมันไม่มาวะเอาไปดูที่ดับไปแล้ว
อ่าเดี๋ยวค่อยๆค่อยๆผ่อน ถ้าเราไปต๊อกมากนี่คือค่อยๆผ่อนเองเลย
อ่าผ่อนแล้วก็ดับไปเลย
ได้ได้ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตลื้อเลยนะครับ อ่ะนะครับเดี๋ยวจะมารีวิวนะครับดีน้ำยาลอกสีไอ้น้องจัดการดิ เอาอะไรมาเทใส่หน่อยดิ
ฝาฝากระป๋องสีอ่ะ
อ่าลอกอยู่นี่
นี่ แหมว่าครับสีเขาไม่ดี
ร่อนอยู่นี่
เอาลองดิ ทาเลยทาเลย
ของเขามันดูดลงไปก่อนเดี๋ยวมันผ่อนทีหลัง
เออมันต้องดูดลงไปก่อน เอาใหญ่หกเลยน้องเบืองโอ้โห เอา
อย่างเงี้ยกัดออกมา
นี่เป็นไงเป็นไง
แห้งแห้งดีนะครับ
รอเป็นแบะเลย
<laughs> เฮ้ยมา นี่ได้นี่ได้ ได้ปะ
ได้ไหมดีกันก่อนก่อนไหม
อืม ไม่ต้องปัดให้เมื่อยมือ
<coughs> เฮ้ย ออกแล้ว
อืม
ไม่ของดีจริงๆ
ใช่
ของแท้ของแท้ต้มกัน
<laughs>
ไม่ต้มกัน
นี่นะครับ
นี่ก็
นี่นี่หลุดเลย
อันนี้ต้องปัดนิดหน่อย อืม
หลุดเลยเล็บเว้ย <laughs>
<laughs> ไปหมดเลยอ่ะ
โอเคพอรู้เรื่องมึงจะไปปัดอะไรโอ้โหทรงเดชมั่วหมดไอ้น้อง
เอาลองไหม
เอา โอเคนะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตรื้อก่อนนะครับเดี๋ยวได้จัดการทีเดียวเลย เทน้ำยาเข้าไป อ่ะนะครับ ตอนนี้ก็รื้อหมดแล้วนะครับก็เดี๋ยว อันนี้ลูกปืนเดี๋ยวดูลูกปืนพี่ก่อน อ่ายังแน่นดีอยู่นะครับ โอ้โหลูกปืนแคมจะหลุดแล้วพี่
เออ ดีไหนไม่เปลี่ยน
<laughs> อ่าอันนี้ลูก balance อ่าพอได้นะครับ ทีนี้ลูกปืนแคมนี่หลวมนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนตับหนึ่งนะครับ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตล้างแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวไปเช็คอีกทีนึงว่ามีอะไรเสียหายบ้างนะครับ อ่านะครับตอนนี้ก็ ทำสีเรียบร้อยนะครับนี่สำหรับอ่างกับหม้อน้ำนะครับ แล้วก็บอกนะครับใส่เรียบร้อยอันนี้เป็นปอกร้อยยี่สิบนะครับ อ่า เป็นไดเรกนะครับตัวนี้นะครับอย่าลืมขัดไอ้นี่ไอ้พวกเนี่ยยังไม่ได้ขูดประเก็นเลย เตรียมใส่ข้อแล้วไง
อืม
ข้อใส่อะไรอ่ะ โอเค แล้วก็ลองคอนดูเลยเรื่องคอเนี่ยดูบุงดูบูทมิเนียมด้วย
ที่มันได้ทับไปเปล่าวะ
นี่พายจะแปะกันกระเพาะมามึงอ่ะ
อ่ะนะครับ อันนี้สีเขียวนะครับนี่เงาเงาเลยนะครับ โอ้ยแสบตา แดดดีนะครับวันนี้นะครับ <laughs> ถังสีเขียว ชุดฝาชุดฝาสูบมั้ยยังไอ้น้อง ไม่ใช่ฝาใหม่
แล้วทำไมดังวัดอนุนิวัดนะ
นู่นเหลือแต่ข้อเดียว
อ่ะนะครับก็ตอนนี้เดี๋ยวจะปิดฝาสูบแล้วนะครับก็ลูกสูบใส่เรียบร้อยนะครับ อ่ะแล้วก็ นะครับขึ้นสุดพอดีนะครับลูกสูบนะครับ ชาวสถานะใช่ไหม อ่ะโอเคปิดฝาเลยน้อง
จะหล่อปลาเสร็จ
<laughs> เต้ได้ปะ
เป็นไงถังไม่อยู่ไหนแล้วอ่ะ
เนี่ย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 
อ้าวแล้วไอ้นั่นไฟพ่นสีแดงอ่ะ
ไฟพ่นสีแดง
อ๋อแหม่นึกว่า <laughs> ไม่คนละสีแล้วไอ้หม้อกรองมันล่ะสีอะไร
มากองเด้อนั่นเปลี่ยนนั่น
เออใช่ลืม <laughs> อ่านี่ครับถังเสร็จเรียบร้อยนะครับ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตประกอบอีกแป๊บนึงนะครับผม <laughs> ขวัญตั้งล้อเลย อ่ะนะครับก็ตอนนี้เดี๋ยว
ไม่ไหวไม่ไหวเว้ยเลย
กำลังประกอบนะครับอันนี้คือเปลี่ยนอะไรเรื่องพวก
เปลี่ยนขา
แน่นไหมเปลี่ยนแล้วอ่ะ
เนี่ย
ก็ถ้าเกิดว่ามันคอนมากๆนะครับตรงนี้มันจะเดินเบาไม่ได้นะครับอ่า เดินเบาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ อ่ะแล้วก็ชุดสปริงนะครับชุดสปริงแต่งก็สองตัวเหมือนเดิมนะครับนี่นะครับ อ่ะตัวนี้ก็ฝาสูบเรียบร้อยนะครับ นี่ยังไม่ตั้งวาล์วนะครับเดี๋ยวรอหมูแป๊บหนึ่ง อ่ะพอดีมีลูกค้ามาเอาล้อเหล็กนะครับ ครบยัง นี่นะครับใครสนใจล้อเหล็กก็ทักเข้ามานะครับ คู่ละหกพันนะครับถ้ามารับเองนะครับ แต่ถ้าให้ส่งก็อีกราคาหนึ่งนะครับ ไปได้ไหม <laughs> อ๋อมาส่งของด้วย อ่ะโอเคนะครับ อ่ะนะครับก็ตอนนี้ก็เฟืองนะครับนี่ ประกอบหมดแล้วนะครับ อ่าทุกอย่างเฟืองสวยนะครับใช้ได้เลยอันนี้เครื่องมือหนึ่งนะเนี่ยพี่ อ๋อ อ่ะโอเคนะครับไปขออนุญาตประกอบอีกแป๊บหนึ่งนะครับผม อ่ะนะครับก็ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ อ่ะเดี๋ยวลองติดดิ เดี๋ยวปั๊มขึ้นดีป่ะ ขึ้นยัง
ยัง ยัง
เป็นไหม ปั๊มไม่ดีป่ะเนี่ยเฮ้ย บูมิเนียมเปลี่ยนใหม่ป่ะ
เปลี่ยนหมด
ฮะ
เปลี่ยนหมด
เปลี่ยนหมดใช่ไหม คอแน่นไหม
ก็ชาร์ปนะแต่กันดับแต่เฟืองอ่ะ
แกะเอาแกะมาเลย อ่าเดี๋ยวแกะเฟืองปั๊มน้ำมันเครื่องดูแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไม่อุ่นใจน้องเอ้ย งานเข้า อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตอีกแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะนะครับก็เดี๋ยวให้เพื่อนนี่นะครับหน้าสัมผัสนะครับ ทลายนะครับหรือเป็นร่องนะครับตอนนี้แรงดันมันจะตกนะครับตรงนี้นะครับ แน่นไหม คอนไหมจับคอนก่อนคอนก่อน มันอย่าเข้าออกดิงัดขึ้นงัดลง เนี่ยวิธีการคอนเนี่ยต้องโยกอย่าไปดึง
ไม่ขอน
โอ้โห
คิมอย่าง
อ่ะโอเคเดี๋ยวลองเอาปั๊มใหม่ใส่ดูนะครับ
อะไรที่ทำสี
เพราะว่าภายในก็เปลี่ยนใหม่หมดแล้วนะครับ ก่อนนี้มันควงแล้วมันไม่ขึ้นก็ มันมันอันตรายนะครับ
ก็วิศวการ
ปลายบานไปแล้วนะ
กินล็อกนะ กินล็อกนี้
ลองหนีไป
ไหนวะมา แล้วก็ฝาสูบ ล็อกถ่ายน้ำ
หัวมันเหลี่ยมหมดแล้วเนี่ยนะ นี่นะครับรอยนะมันกินนะครับ กลับมาตัว อีกที หัวลิงเก่าเขาไง เอาฝาปิดไว้ด้วย ต่อได้เปลี่ยนใหม่ไปเลยนะครับเปลืองปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับเพราะว่า อันตรายนะครับเดี๋ยวมันไม่ขึ้นขึ้นมานี่มันจะพังเยอะนะครับ
เรา
อ่ะโอเคนะครับ
แล้วบอกว่าเฉย แต่ว่าเราเหมือนใหม่ เอาตาที่มันติด
ลองเช็คใหม่ดิ ลองเช็คตรงนี้ดิ ไอตัวนี้เปลี่ยนใหม่ใช่ไหม มีโอลิงให้ป่ะ มีโอลิงให้ไหม
อะไรอ่ะ
มีโอลิงให้ไหม ที่
ไม่เรากลัวกล้องมาไม่รู้ว่าใครเป็นแก่
ใครคนใส่ มีโอลิงให้ไหม
เหมือนจะไม่ใส่
เอาออกมา
เฮ้ย อ๋อลองตัวใหม่ดิ
ติดเลย ติดก่อน มึงไม่เล่นก็ติดไว้รถมึงไงขึ้นแล้วน่ะพอ เฮ้ยเดี๋ยวดิ
โอ้ ปล่อยไป
มึงลองควงนี่ขึ้นไหม
ก็ไม่เท่าไหร่อ่ะ ไม่เท่าไหร่ เดี๋ยวดู เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูก่อน
เอาติดดิ อ่ะดับ อ่ะควงใหม่ นั่งแหละไม่ต้องเยอะนัก อ่ะพอ แกะตรงนี้ดูดิ
เบอร์ยี่สิบเอ็ด
น้ำมันมันออกนะเอาน้ำมันมันก็มาล้องด้วย อ่ะเดี๋ยวแก้เรื่องน้ำมันเครื่องแป๊บหนึ่งนะครับผม อ่ะนะครับตอนนี้แก้เรียบร้อยไอ้ตรงนี้ดูเลยใช่ไหม
เดี๋ยวรอให้ลงก่อน อืมถูก
อ่ะลองดิ อ่านี่นะครับไหนวะเนี่ยในกล้องยังไม่เห็นเลยเนี่ย
เดี๋ยวร้อยลงก่อน
เอาไม่ลงอีก ยกเครื่องเขย่าดิ เมื่อกี้ไม่อยากจะขึ้น เอานี่นะครับขึ้นล้อแล้วนะครับครึ่งรอบนะครับ เอาติดเลยน้อง ติดเลย ติดติดได้น้อง
ไม่เร่งเลยอ่ะ อืม
อ่านี่ใส่กองไม่ใส่เข้าไป ในถังอ่ะ
เปลี่ยน
อ๋อ เดี๋ยวนี้มีขาคันเร่งอีกชุดด้วยเนี่ย เกี่ยวเกี่ยวไปแล้วยัง เออ อ่ะนะครับ ก็ถือว่าติดง่ายนะครับปั๊มดีนะครับ อ่ะนะครับเดินเบาได้นะครับ มีหอบมีหอบนิดๆเดี๋ยวจะหอบหนักก็นี่อีก ไอ้นี่เขาไม่มีมาเหรอตัวใส่ตรงเนี้ย
เยอะเหรอ เยอะเยอะ
อ่านะครับก็จากที่ฟังเสียงนะครับแล้วก็ การเร่งนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับ ใช้ได้นะครับเร่งติดมือดีนะครับ
ไม่มีนะไอ้บ่านะผมก็เล่นนะ
นี่นะครับให้ฟังรอบเบานะครับ ไม่ เอาอย่างนี้หรือเปล่าเสี่ยอาม ให้เดินเบาอย่างนี้หรือเปล่า <laughs> อ่ะโอเคนะครับก็ ถือว่าอ้าวไม่ดับอีกเฮ้ย อ่ะโอเคนะครับผม ก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับ อยากจะทำเครื่องนะครับ อยากจะได้ step ไหนก็ทักมาเบอร์นี้นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สาม หนึ่ง สอง เจ็ด เก้า แปด เก้า นะครับ อ่า แล้วก็สำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับ จะขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ